พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Goddess of Fate ภาค 4 เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว IDLE ที่มีจุดเด่นในเรื่องของกราฟิกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีครับ แล้วก็บางคนเนี่ยขอบอกเลยว่าติดเรทกันเลยทีเดียวเชียวครับ และด้วยความที่มันติดเรทนะครับ ตัวเกมก็เลยมีการปิดปิดเปิดเปิดเปลี่ยนชื่อไปหลายชื่อมากเลยครับ ส่วนวิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ ให้มาที่ Adventure นะครับ แล้วก็รับรางวัล IDLE ก่อนเลยเนาะที่เป็นรูปหีบนะครับ ก็รับให้เรียบร้อย ถ้าอยากได้รางวัลมากขึ้นก็ไปต่อสู้เนาะ ซึ่งการต่อสู้เนี่ยเราจะต้องจัดทีมก่อน มี 5 ตัวละครนะครับ และก็ไม่มีเรื่องของการเอาธาตุเดียวกันลงเยอะๆ เพราะว่าเกมเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นสายครับ เช่นสายแท้งสาย DPS แล้วก็สายนักเวทนะครับ ซึ่งมีทั้งเวทโจมตีและสนับสนุน อีกอันนึงที่มีก็คือเรื่องของ Synergy Skill นะครับ อันนี้คือเป็น skill ประสานนั่นเองครับ ก็มันจัดการตรงนี้ไม่ได้ต้องไปจัดการด้านนอกเนาะ อันนี้แค่เลือกเฉยๆว่าเราจะใช้ skill อะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับเป็นโบนัสครับ โบนัสอะไร คือไอเกมนี้ถ้าเกิดว่ามันมีคนที่เขาไปไกลกว่าเรามากๆ และเราถูกทิ้งไว้ด้านหลังอ่ะ มันจะได้รับพวก Attack กับ HP โบนัสด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะระบบนี้ ส่วนการต่อสู้เกมนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวละครมันตีเองอะไรเองครับ มันก็จะมีเรื่องของการ auto skill ให้อยู่บริเวณด้านซ้ายล่างหัวผมมันน่าจะบังอยู่พอดี แค่นั้นแหละไม่ต้องทำอะไรครับ ก็คือแนว IDLE จริง ๆ เลย ก็เน้นเรื่องของการจัดทีม จัดวางตัวละครอัปเกรดเป็นหลักครับ ที่เหลือก็ปล่อย bot กันไปแอนิเมชัน cutscene อะไรแทบจะไม่มีเลยครับ ส่วนการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ จะอยู่ที่ระบบฐานทัพนะครับ ก็จะมีทั้งพวก dungeon ทั่วไปอ่ะ เช่นการไต่หอคอย การแก้ปริศนาใน dungeon แล้วก็อันจะมีอันหนึ่งคือประมาณแนว roguelite อ่ะ ก็คือตะลุยตามด่านไปเรื่อยๆ เลือดลดแล้วลดเลยนะครับ ถ้าเกิดจะมาฟื้นคืนชีพใคร ถ้าเขาตายนะ ก็คือมาที่นี่ แต่ว่ามันจะมีขวดยาให้แค่ขวดเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องเล่นดีๆนะ เลือดลดแล้วลดเลย แล้วก็ทุกครั้งที่มีการผ่านด่าน 4 6 เนี่ย ก็จะได้รับเปลือกหอย ซึ่งเอาไปแลกของได้ที่ร้านค้าตรงนี้นี่เองครับ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นระบบบอส ก็กว่าจะเปิดเลเวล 38 น่าจะต้องเล่นประมาณสัก 2-3 วันครับ ถึงจะเปิดนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ โอ้โห ลากยาวมายันเลเวล 62 เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดู dungeon เมื่อกี้นะ มันมีอย่างอื่นด้วยนะครับ ลากยาวไปยันเลเวล 140 เรียกได้ว่าเล่นกันอย่างยาวเลยครับ แล้วมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่ระบบ main ก็คือหน้าจอหลักนี่แหละแล้วก็ตรงนี้ครับด้านขวาล่างจะมีคำว่า contest อยู่ และการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้กับ AI นั่นเองครับ ก็ดูพลังของคู่ต่อสู้นิดนึงก็แล้วกันเนาะอย่างเช่นคนนี้แสนกว่าผม180,000สามคนนี้ผมสู้ได้หมดเลยนะครับ ก็พยายามสู้คนที่เราสู้ไหวแล้วก็ได้รับเพชรเยอะๆกันละกันนะครับ ส่วนการเปิดกระชับปองนะครับ ก็ให้มาดูด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ระบบ summon ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ตู้ด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นตู้ปกติที่ก็คือปกติอ่ะไม่ค่อยมีตัว rare ออกมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนเลยกันละกัน แต่มันก็มีโอกาสได้ระดับ SS นะ เดี๋ยวลองดูเลยครับ 10 ใบครับผมขาวล้วน เอ้ยนี่มีสีม่วงใบหนึ่งเอ้ยใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันดันเป็นตัวที่เรามีตั้งแต่แรกเลยนะ คนนี้เราได้มาฟรีๆน้องหูแมวเดี๋ยวเปิดอีกรอบนึงอ่ะดูดิ ยังไงครับรอบนี้ อุ้ยเฮ้ยทำไมจะดวงดีอะไรขนาดนี้เนี่ยไหนบอกเป็นตู้ปกติไง ดูครับสีทองเป็นใคร ใช้ได้ครับมากับแซ่ครับเป็นสาย defense นะครับ ตู้ต่อมาเป็น Advanced Summon นะครับอันนี้คือมีโอกาสได้ rank S กับ Double S ด้วยนะครับทุกครั้งที่มีการเปิดคูณ 10 นะครับและไปดูด้านขวาบนครับเราสามารถที่จะเหมือนกับเลือกได้ว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษอ่ะก็อย่างที่เห็นครับว่ามีทั้ง S Double S และก็ Triple S นะครับแต่น่าเสียดายที่ Triple S เนี่ยมันยังไม่สามารถเลือกได้นะครับโอ้โหน่าเสียดายมากงั้นก็เดี๋ยวเอา SS ไปก่อนแล้วกันเอาคนไหนดีอะ อยากจะดูหน้าตาก่อนนะแต่ว่าอันนี้มันดูไม่ได้ครับเราต้องไปดูในสารานุกรมอีกทีหนึ่งอ่ะช่างมันนะเลือกคนนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ดูด้านซ้ายบนครับอันเนี้ยมันจะมีให้เราเลือกอีก3คนด้วยนะแต่ว่าเราจะต้องเปิดไปก่อน100ครั้งครับถึงจะเลือกได้งั้นก็จัดเลยกันแล้วกันครับมีตั๋ว20ใบนะครับ มีสีทองแน่นอน1ใบเนาะ โอเค เปิดมาเลย ใครเอ่ย คนเดิมเฉย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปอัปเกรด อีก10ใบครับมาดูดิ สีทองอีก2ใบครับรอบนี้ มาใครเอ่ย น้องแมวเหมียวครับคนนี้สาย attack ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยหุ่นดีเชียร์อีกคนนึงล่ะ ใครเอ่ย โอ้โห คนนี้ดูดีมากครับเป็นนักเวทใช่ไหมเนี่ยไม่เป็นสาย attack ครับก็ดูดีเหมือนกันนะคนนี้ใช้ได้เลยครับทีนี้ถ้าเกิดจะเปิดต่อนะครับตั๋วหมดใช้ 2,200 เพชรได้ครับผมจัดเลยกันแล้วกันครับ ยังไงก็ได้สีทองอยู่แล้วใบหนึ่งเนาะ โอ้โหได้มาอีก2ครับผมแจ่มมาก มาดูซิว่าสีทองคนแรกจะได้ใครเอ่ย คนนี้จุนโกะครับแต่ว่าไม่เป็น Life 2D เนาะเป็นแค่ 2D เฉยๆครับนักธนูนะอีกคนนึงใคร เฮ้ยคนนี้โอ้โหงานดีสุดๆชอบมากเลยครับคนนี้หุ่นดีหน้าตาดีแจ่มมาก ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับจะเป็นตู้หัวใจครับหัวใจเนี่ยมันได้จาก2กรณีคือได้จากเพื่อนส่งของหากันหรือว่าเราไปกดไลค์ให้กับคนที่อยู่อันดับ top ของเซิร์ฟ เผื่องงว่าทำตรงไหนทำให้ดูเลยแล้วกันเนี่ยมันจะมีคำสั่ง ranking อยู่อะแล้วเราก็สามารถไปกดไลค์ให้เขาได้เนี่ยเห็นไหมนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันแจ้งเตือนขึ้นจุดแดงๆแสดงว่าทำได้แล้วต้องรอ reset มันไม่สามารถกดให้ได้ทุกคนนะครับมันจะมีโควต้าอยู่ส่วนเพื่อนก็อยู่ข้างๆกันเลยเห็นไหมตรงนี้เราก็ไปทำการค้นหาเพื่อน add เพื่อนอะไรกันมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเรามีเพื่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดบริเวณนี้นะจะเป็นการรับหัวใจแล้วก็ส่งหัวใจนั่นเองส่วนกิลผมอาจจะ test ให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าคนที่จะสร้างกิลได้เนี่ยต้องมี VIP ขั้นหนึ่งพูดง่ายคือต้องเติมเงินก่อนนั่นแหละก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีกิลสร้างมากมายนักนะครับสมัครใครไปเขาก็ไม่ค่อยรับกัน ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็มาที่ระบบเซนคีได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอัปเกรดน้องคนนี้แล้วกันครับ waifu ของผมในเกมนี้เลยครับ กดอัปเกรดเลยก็ได้ครับ ยาวๆนะครับ หรือว่ากดทีเดียวก็ได้ มันจะขึ้นคำว่า auto upgrade มา มันก็จะอัปเกรดให้สูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ หรือว่าจนกว่าจะเลเวลตัน คือมันจะตันแบบ 20 40 60 อะไรเงี้ย แล้วก็ต้องใช้คำสั่ง breakthrough นะครับ แล้วก็จะใช้หินก้อนส้มๆ แบบนี้ ซึ่งได้ง่ายมากจากการไต่หอคอยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา breakthrough เสร็จปั๊บเนี่ย status ขึ้น ได้รับ skill ใหม่ และก็สามารถอัปเกรดให้มันสูงกว่าเลเวล 20 ได้นั่นเองครับ ก็แนวสไตล์ idle ทั่วไปนั่นแหละไม่ได้แตกต่างกัน ทีนี้มันจะมีอีกอันนึงคือข้างๆกันตรงนี้ มันจะเป็นส่วนของการเลื่อนขั้นเพิ่มดาวตัวละครนั่นเองครับ โดยเกมเนี้ยเราจะต้องมีเศษของตัวละคร พูดง่ายๆคือต้องเปิดกระป๋องซ้ำก่อน แล้วก็ต้องเลือกตัวละครตัวอื่นตามที่เขากำหนดด้วย แล้วต้องมีไอเทมด้วย ก็เรียกได้ว่าเงื่อนไขค่อนข้างวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนนั้นต่อมา adjustment นะครับ อันนี้คือการสุ่ม option ให้กับตัวละครนั่นเองครับ คือเสริมจากเดิมอ่ะ ลองกดดูเลยก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าดีขึ้นนะครับ มันจะมีลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ กด save ได้เลยนะครับก็จะเห็นว่าหลอดเนี่ยเต็มไปแล้วเหลืออีก 2 หลอดยังไม่เต็ม ก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจกันละกัน ส่วนอันต่อมาเป็น potential อันนี้ต้อง 3 ดาวก่อนครับ มันถึงจะปลดล็อกระบบนี้ ก็พูดง่ายๆคือทำให้ตัวละครได้รับ status โบนัสมากขึ้นนั่นแหละ ส่วนต่อมาเป็นระบบ skill ซึ่งเราไม่ต้องอัปเกรดเองถูกไหมครับ มันจะได้จากการเลื่อนขั้นเลเวลเลื่อนขั้นตัวละครอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเลยคือ ระบบวาสนานั่นเองครับ ถ้าเกิดเรามีตัวละครตามที่กำหนดนะฮะ จะทำให้ตัวนี้ได้รับ buff โบนัส ซึ่งมันได้บวกเยอะมากนะ ดูดิ บวกป้องกัน 20 บวก HP 30 เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนนี้ด้วยก็บวก Attack กับ Defense ไปอีกอย่างละ 30 อ่ะทำให้โหดมากๆนะครับ อีกอันหนึงก็คือการใส่แล้วก็การถอดอุปกรณ์เท่านั้นเองครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรพิสดารครับ กด Auto Equip ไปเลยก็ได้ ส่วน skill ภาษาที่ผมพูดถึงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ ระบบ Synergy นะครับ ช่วงแรกก็จะเปิดแค่ของน้องคนนี้คนเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาน้องคนนี้ลงไปก็ได้เนาะแค่แบบมีตัวละครตัวเนี้ยมันก็จะปลดล็อกเลยครับ และเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีตัวละครครบนะครับ ก็จะปลดล็อกได้อีกนะครับ และไอ้ skill ภาษาเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ ส่วนอันต่อมาตรงนี้นะครับก็คือการผสมพวกเศษของตัวละครนั่นเองนะครับ ก็กดตัวนี้ได้เลยนะ อันนี้มันครบแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นหลอดสีเขียวนะกดดูครับจะได้ใครได้มาอีก 2 คน ทีนี้ผมอาจจะลืมบอกไปว่า ถ้าเกิดตัวละครมันซ้ำกันอย่างเงี้ยทำยังไงใช่ไหมในความเป็นจริงแล้วนะครับ เราคลิกเข้าไปที่ตัวละครตัวนั้นได้ มันจะมีบอกครับว่าเอ้ย เรามีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะ เราจะทำการ dismantle หรือว่าย่อยคนเนี้ยให้กลายเป็นจิ๊กซอว์ไหมทำตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมไม่ใช้แล้วนะครับ ให้มาที่ระบบฐานทัพนะ แล้วมาที่ตรงนี้ครับ Altar อันแรกคือการรีเซ็ตข้อมูลตัวละครนั่นเองครับ ตัวไหนที่คิดว่าจะไม่ใช้แล้วแน่ๆนะ แล้วก็สามารถติ๊กได้นะครับ แล้วกดโอเคด้วยนะครับ ที่มันล็อกก็คือมันรู้ว่าตัวเนี้ยมันอยู่ใน arena หรือว่าอยู่ในทีมหลักครับ ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกออกมาแล้วเนี่ย อย่าลืมไปแก้ไขทีมใน arena หรือว่าใน dungeon ต่างๆด้วยนะ โอเค ถ้าเกิดว่าจะรีเซ็ตเนี่ยใช้แค่ 5 เพชรเท่านั้นเองครับ ถือว่าถูกมาก ส่วนเมนูต่อมา Dissolve นะครับนี่คือการย่อยตัวละครที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วแน่ๆนะครับแล้วเราก็จะได้รับหินที่เป็นหน้าตาแบบนี้มานะครับซึ่งก็เอานี่แหละไปแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าได้นะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถแลกตัวละครระดับ S ที่เรามีอยู่แล้วได้นะเผื่อเราแบบว่าอยากจะเล่นคนนี้จริงๆจังๆเลยอ่ะเราก็เอาหินนี่แหละมาแลกได้ที่นี่ ส่วนการอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งคือ Develop ตรงนี้เนี่ยมันก็คือการอัปเกรดพวกอุปกรณ์นั่นแหละครับก็คือถ้าเกิดเรามีของซ้ำกันเยอะๆอ่ะมันสามารถเลื่อนขั้นให้กลายเป็นขั้นที่สูงกว่าได้และเดี๋ยวพอผมเลเวล35จะมีคำสั่ง Auto Compose ด้วยก็คืออัปเกรดทุกอย่างที่มีให้มันสูงที่สุดเลย ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะมี 2 จุดนะครับก็คือการเปลี่ยนสาวๆนั่นเองครับกดตัวนี้เลยก็ได้ครับแล้วก็จะมีให้เราเลือกนะว่าเราจะเอา background เนี่ยเป็นภาพไหนนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งข้างๆกันตรงนี้นะมันคือการเปลี่ยนคนนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะว่าจะเอาใครเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยคือกดบริเวณที่ด้านซ้ายบนอะรูปของเรานั่นเองนะครับสามารถเปลี่ยนรูปได้ครับก็คือเราจะต้องมีสาวๆคนนั้นก่อนนะมันก็จะเปลี่ยนโชว์คนนั้นคนนี้ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็จะเห็นว่าไม่ได้มีการปรับกราฟิกอะไรเลยมีแค่เสียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ใครมี item code เอามาแบ่งปันกันหน่อยนะจ๊ะใส่ได้ที่ตรงนี้เลย ส่วนใครที่อยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับลองดูนิดนึงว่าตัวเองอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนแล้วด้วยความที่เกมนี้เนี่ยมันมีหลายชื่อหลายที่ Download ใช่ไหมครับทำให้ตอนนี้มี900กว่าเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับโหดจริงๆ